ตอนที่นัทเข้ามาคือมีแค่สองคน จากสองคนก็ค่อยๆขยายมาเรื่อยๆ ซึ่งทุกๆ stage ก็มีวิธีคิดและ direction ไม่เหมือนกัน ตอนนี้คือพอคนเยอะก็ต้องเริ่มปรับตัวเหมือนกัน
อืม
ถ้าภายในองค์กรนั้นรู้สึกว่าเราสามารถช่วยเหลือน้องพนักงานบางคนให้แบบเติบโตได้
อืม
น้องบางคนเป็นแบบตอนแรกทำอยู่แค่เสิร์ฟกับแคชเชียร์
อืม
แล้วก็ดึงน้องเขามาเป็น training แล้วเขาก็เติบโตของเขาขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เป็นอีกอันนึงที่ทำให้รู้สึกว่าบริบทของเรามีอ่ะก็มีมากกว่าแค่อาหาร
มีมากกว่าอ่า
เราก็เป็นร้านบ้านๆมาก่อน
อืมถ้าเกิดว่าในมุมของคนที่เป็นพนักงานเนาะคนหนึ่งถ้าเจ้าของเลือกเสื้อให้กับทีมงานของเรา
อืม อืม
แบบดีตั้งแต่คุณภาพเลยอยากจะถามความรู้สึกว่าแบบยังไงบ้างคะ
เสื้อเนี่ยมันมีฟังก์ชันสองแบบ
อืม
ฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชันที่เราใส่เพื่อทำงาน
อืม
ถ้าเขาเลือกสิ่งที่ดีมา
อืม
น้องพนักงานก็จะใส่ใส่สบาย
ค่ะ
โดยเฉพาะราเมงเนี่ยพนักงานในครัวเนี่ยคืออยู่กับเตาร้อนๆเสมอ
อืม
ตลอดเวลาเลยแหละ
อืม
มันก็จะทำให้เขาทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้นอ่ะถ้าสมมติเราเลือก
อืมอืม
เสื้อที่มันไม่ระบายอากาศ หรือเป็นเสื้อแขนยาวหรือเป็นเสื้อแจ็คเก็ตมันทำงาน
อ่า
มันก็ไม่สะดวก มันก็ร้อน มันก็ไม่มีความสุขเนี่ย โดยเฉพาะการเลือกเสื้อยืดมาใช้กันในการทำงานอ่ะ
อืม อืม
เออมันก็จะทำให้รู้สึกว่า สะดวกคล่องตัวเวลาเรามีการแบบเปลี่ยนใหม่เวลามันเก่าเนี่ยก็จะค่อนข้างง่าย
อืม ค่ะ
ถ้าในส่วนของอีกฟังก์ชันหนึ่งของ branding อ่ะ เรารู้สึกว่าเสื้อยืดอ่ะเป็นสิ่งที่เข้าถึงง่ายเข้ากับคอนเซ็ปต์ของแบรนด์
อืม อืม
อืมเราก็เลยเลือกซื้อเสื้อที่เป็นแบบว่าเสื้อยืดคอกลม
อืมฮึ
อืม
โหแสดงว่าต้องดูแลคนเยอะเพราะว่าเห็นมีต้องสิบเอ็ดสาขา
อืมจริงๆเดี๋ยวนี้มีพี่ๆมาช่วยหลายๆคนที่มีประสบการณ์มากกว่านัทต้องบอกว่านัทเองไม่ได้มาจาก restaurant นัทมาจาก
อ๋อค่ะ
retail ขายปลีก
อ่า
แล้วก็มาทำร้านอาหาร
อ๋อ
แต่เราก็เอาสิ่งที่เราเคยมีเมื่อก่อนมาปรับใช้
อืม อืม
เช่นแบบการตั้งราคา การทำสต็อก การบริหารจัดการ forecasting อะไรเงี้ย มันก็จะปรับใช้ แต่ก็จะมีพี่ๆที่เขามีประสบการณ์ร้านอาหารเข้ามาช่วยดู
อืมแล้วก็เห็นว่ามีตัวโครงการน่ารักน่ารักอยู่หน้าร้าน
อืม โครงการปันอิ่มเนี่ยคือจริงๆมันเกิดตั้งแต่รถเข็น
อืม
จุดเริ่มต้นเลยมีน้องๆที่ปั่นจักรยานผ่านไปผ่านมาหน้าร้านรถเข็นของเรา แต่เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาถามว่ามันคืออะไร
อืม
แล้วก็ด้วยราคาแบบแปดสิบเก้าบาทนายรามินเขาก็เลยคิดว่าน้องๆน่าจะ afford ไม่ได้ มีคนเห็นและอยากช่วยบ้าง
อืม
ก็เลยตั้งเป็นโครงการปันอิ่มขึ้นมาเลยทีนี้ ถ้าลูกค้าเองอยากจะแบ่งปันกับชุมชนที่สาขาอยู่อะค่ะ
ค่ะ
เออก็สามารถซื้อได้ ประมาณสี่ชามต่อวัน ร้านเนี่ยจะแจกหกชามต่อวันอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราก็จะให้เป็นแบบชื่อลูกค้าแปะอยู่บนเบาะน้องๆเขาก็จะแบบมาหยิบ
อืม
แล้วก็ไปเขียนขอบคุณ
อืม
หลังจากนั้นพอทำมาสักพักนึงแล้วเนี่ย คนไทยชอบทำบุญ แต่ทางเราอ่ะจริงๆไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบโครงการทำบุญ
ค่ะ
อยากให้มันเป็นรู้สึกความรู้สึกของการแบ่งปันมากกว่า
แบ่งปันมากกว่าอืมใช่
ก็เลยกำหนดว่าวันหนึ่งอ่ะเป็นสิบชาม
อ๋
เท่านั้นด้วยตัวพนักงานเองอ่ะเข้าใจในโครงการเนี้ยเราก็เลยขยายไปทุกๆสาขาทุกครั้งที่เราไปเราก็จะเอาโครงการนี้ไปด้วยพยายามใส่ตั้งแต่แรกอย่างที่บอกว่าการให้และการรับแล้วก็จะใส่ให้อยู่ใน
ค่ะ
culture ขององค์กรไว้ก่อน
อืม
อย่างสมมติเรื่องการรับการให้เนี่ยเวลาเราทำงานกันเราต้องมี
อืม
service mind กัน ระหว่างกลุ่มงาน
อืม อืม